คู่ที่2ของวันนี้ครับ ลืมเลย นี่มาละคู่ที่2ครับ เป็นคู่ของ ระหว่างทีม BANOFFY ครับ อยู่ฝั่ง blue side ครับ เจอกับ No Spawn ที่อยู่ฝั่ง red side หรือว่าฝั่งขวาซ้ายกับขวาง่ายๆเลย
Red team's turn to ban.
โอ้เปิดมาด้วยการแบนตัวอย่างเอลซูออกไปก่อนเลยครับ ฝั่งของ BANOFFY นะ มีคูเปอร์ครับ เควินครับ ลาลาเบลครับ กับฟิลแมวส้ม แล้วก็เกนชินยังดีกว่า ส่วน No Spawn ครับ มีซิลวี่ครับ สตาร์เทียครับ บิจิโย ราเต้มีเปียครับ แล้วก็ฮาเดสครับ แบน phase แรกตอน นี้มีการตัดตัวอย่าง
Blue team's turn to ban.
เอลสูแล้วก็ มีการตัดตัว carry อย่างทางด้านของบอลไฮออกไปฮะ ก็จีแบนที่ carry ก่อนเลยครับ แสดงว่าตัวถัดไปนี้น่าจะไปลงบวยไปลงที่ support อย่างพวกอาญากับลูอี้แล้ว ยกเว้นว่ามีแผนรับมือ ผมใช้คำนี้ ต้องดูที่ว่าฝั่งของ BANOFFY เนี่ย เขาจะตัดอะไร คือถ้าเกิดหลุดตอนนี้ก็จะ มีพวก
Red team's turn to ban.
นั่นแหละเราจะพูดว่ามีอาวีหลุด แล้วหนึ่งในลูอี้หรืออาญาอาจจะหลุดมาด้วย นี่คือโจทย์ให้ ทาง ด้านของ
Blue team's turn to pick.
โนสปอนคิดครับ และโอ้โห เอาครับ ตัดอาญาครับยอมต้องจัดตัดอาญาแล้วไปวัดใจครับว่าลูอี้เนี่ย BANOFFY จะเล่นไหม แต่ ครับ ถ้าไม่ใช่ลูอี้ อาจจะเลือกหยิบมาเป็นตัว อย่างเช่นพวกอิกกี้ก่อนก็ได้ หรืออาจจะไปเป็น ตัว
Red team's turn to pick.
โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ถ้าจิ้มมาขนาดนี้ใช่ไหมฮะ เป็นเรียวมา first pick ครับ แสดงว่าต้องการจะ passive lane ที่เลนบนครับ คือ ฝั่งเลน Dark Slayer เนี่ย คือขอแบบว่าสบายๆในเลนเลยฮะ
Blue team's turn to pick.
ส่วนฝั่ง No Spawn ครับ แม่หยิบมาเป็น ไวโอเลตครับ ไวโอเลตกับอะไรดีฮะ เป็น carry กับบนไหม แต่เหมือนจะไม่ใช่ครับ เพราะว่าเขาหยิบมาเป็น carry กับป่าอย่างคีร่าครับ คือการที่เปิดมาเป็น carry อย่างไวโอเลตกับป่าอย่างคีร่าแสดงว่าในใจแล้ว comp เขาอะไม่ได้กลัวกับการที่เปิดมาเป็นเรียวมาเลย คือไม่ได้อยากโฟกัสที่จะจี้ชนะเลนขนาดนั้นก็ปล่อยไป แต่ว่าเอาละฮะ พอเป็นไวโอเลตคีร่าเนี่ยตอนนี้รู้แล้วว่ามีตัวล้วงกับตัวทำ damage แสดงว่าต้องการตัว poke กับ ตัวที่เป็นยืนกำแพงยืนชนให้ ในขณะที่ฝั่งที่BANOFFY เนี่ย เขาต้องการ คนที่เล่นเป็นแนวหน้าอีกหนึ่งคนครับ
Red team's turn to pick.
ต้องดูว่าเป็นอะไรครับ และหยิบมาเป็นทางด้านของ ตีมี่กับ UA ครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือชัดเจนแล้วว่าเป็น comp poke ครับ
Red team's turn to ban.
นวดจนตายนะใช่ถ้าแบบนี้ แต่ว่า last pick ใน phase แรกของ No Spawn ครับ pick มาเป็นริกเตอร์นะ ก็ถือว่าอย่างน้อยสุดก็กลายเป็นว่าฝั่ง No Spawn น่า จะยืนเลนบนสบายนะ
Blue team's turn to ban.
กลมๆแล้วฝั่งของ BANOFFY ตอนนี้คือขาดตัวล้วงครับในตำแหน่งของไม่ป่าก็ต้องเป็นป่าแล้วเพราะ carry จะไปล้วงเองไม่ได้ครับ ก็เลยมีการตัดตัวอย่างใครอะเพนออกไปก่อนเลยนะ ป่าที่เป็นตัวล้วงได้จริงๆก็มีเพน
Red team's turn to ban.
ที่น่ากลัวหน่อยก็อาจจะมาเป็นทางด้านของวันเดอร์ก็ได้แต่ damage มันอาจจะไม่สุดหรือเปล่า และ BANOFFY ตอนนี้ก็ตัดอิกกี้ออกไปครับเพราะว่า ขาดเลนกลางนะคือไม่ต้องมีตัว poke ซึ่งลิเลียน่าก็ยังเปิดอยู่อิกกี้โดนแบนไปแล้ว จะว่าเป็นซาต้าไหมไม่น่าหยิบครับตูเลนก็อาจจะเป็น choice แต่ว่าเป็น tier B นะ choice tier B ที่แบบไม่น่าจะตัดสินใจหยิบหรอกผมว่า
Blue team's turn to ban.
และทางด้านของโนสปอนครับ ตัดทางด้าน Wonder Woman ออกไปนะก็เรียกว่าการตัวล้วงมาสุดชีวิตเลยฮะ เพราะว่า Violet อะเอาจริงๆ ตัวเขามี mobility แค่การกลิ้งหนึ่งทีนะแบบว่า มันไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้คือถ้าอย่างโจ๊กเกอร์มันมี โล่ถูกป่ะแต่ว่า
Red team's turn to pick.
แล้ว ตัดตัวทำเกมอย่างคิกซี่ออกไปดิฮะ <coughs> เดี๋ยวผมกดก่อน เอาครับ จะเปิดเป็นโรมมิ่งก่อนไหม หรือว่าจะหยิบตัว mage มาเลย ผมว่าน่าจะหยิบ โรมมิ่งหรือเปล่าเพราะว่า เสีย roam ไปไม่เป็นไรครับคือเปิดแผน roam มาก็ไม่ได้แย่มากแล้วเก็บ last pick ไว้เป็นตัว mage เพื่อดูว่าภาพรวม comp จะเป็นในทิศทางไหน หรืออาจจะมองว่าโอเคมี UA แล้วก็เปิดเลยก็ได้ครับแล้วก็รอดูว่าจะเล่น passive เลนล่างหรือว่า aggressive เลนล่างดี ใช่หรือเปล่า เลือกตัวที่ผมไม่คาดคิดด้วยครับ และไปจบที่ทางด้านของ
Blue team's turn to pick.
เทนนะ ก็แสดงว่า เปิดเลยครับว่า aggressive เลนล่างนะฮะ นั่นเท่ากับว่า2 pick นี้ของฝั่ง BANOFFY เนี่ย ต้องหาตัวล้วงให้เจอครับ ว่าจะหยิบอะไรเป็นตัวล้วงกับตัวที่จะ ไปเล่น carry ถ้า comp แบบนี้คือต้องการ DPS carry ถ้าสำหรับมุมมองผมนะ เพราะว่าUA เป็นตัวละครที่ poke ได้ค่อนข้างน่าเกลียดจากตัว Aqua Force กับ Mountain Crusher นะ ซึ่งมันค่อนข้างจะทรงพลังอยู่แล้ว แล้วก็มี ตัวทำ DPS ได้อีกสักตัวหนึ่งก็ดีครับ แล้วก็ป่าก็ตัวโถมเนี่ยน่าจะเป็น comp ที่ perfect มาก เพราะว่าเรียวมาเองก็นั่นแหละครับ คือเป็น frontline ที่เล่นได้พอสมควร แต่ว่าไม่ได้แบบแทงได้ขนาดนั้น ต้องมาดูว่าจะไปที่อะไร อู้เอาครับ ผมว่าเขามาว่ะ และ มาเป็นด้านของ
Red team's turn to pick.
ซูก้ากับ ตัว carry อย่างทางด้านของสลิมครับ อือหือ เฮ้ย แล้วนี่ฮะ ยังไม่ทันจะพูดต่อเลย ฝั่งของโนสปอนครับ หยิบมาเป็นกาลีฮะ ก็ ถ้าแบบนี้ครับ comp ของฝั่ง BANOFFY เนี่ย มันจะไปจบที่BANOFFY เนี่ยหยิบมาเป็น comp ลักษณะของการที่จะ เล่นในเชิงของ skirmisher นะ 3-3 2-2 แบบเล่นเรื่อยๆอย่างเงี้ย น่าจะโหดกว่า เพราะว่าเขามีทั้งซูก้ามีสลิมยูเอที่เน้น poke เน้นตอด ใน fight แบบไม่ครบทีมอะน่ากลัว แต่ว่าโนสปอนครับ เรียกว่า เล่น team fight น่ากลัวมากนะ คือมี
10 seconds remaining.
ตัวเปิดอย่างเทนที่สามารถเข้าไปเปิด CC จังหวะแรกรวมถึงฟิกไถมาได้ด้วยครับ แล้วก็มีคีราที่สามารถเข้าไป burst แนวหลังได้ด้วยอีกหนึ่งตัว ดังนั้นเล่นสภาพ team fight ใหญ่ๆ 5-5 จะค่อนข้างได้เปรียบตรงที่สามารถเข้าไปล้วงแนวหลังได้ ประเด็นคืออยู่ที่ว่า damage แรกจากทางด้านของกาลีอ่ะแล้วก็ไวโอเลตที่จะต้องรีด DPS เนี่ย น่าจะต้องดูว่าเขาจะสามารถทำเกมได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะ และมาครับตรงนี้ เกมที่ 2 ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรอหน้าโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
นี่ครับ BANOFFY ครับอยู่ฝั่ง
Get ready.
blue side ครับ
Minions will be deployed in 5 seconds.
ส่วนโนสปอนอยู่ฝั่ง red side นะ เปิดมาด้วยการ pause เลยครับ เป็น connection issue นะครับ มีปัญหาทางด้านอินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้หน้าฝนก็น่าจะอำลาพวกเราไปแล้วนะฮะ เข้าสู่หน้าหนาวกันอย่าง Official คือกรมอุตุประกาศมาแล้วว่าเป็น Official หน้าหนาวครับ ที่ไม่รู้จะหนาวแค่ไหนก็ภาวนาให้ได้ใช้เสื้อกันหนาวแล้วกัน ซื้อมาหลายปีแล้วยังไม่ได้ใช้
Prepare to engage.
อ่ะ มาครับในเกมครับคูเปอร์ เควินครับลาลาเบลกับฟิลแมวส้ม แล้วก็เกนชินยังดีกว่านะสำหรับ BANOFFY ครับ ส่วนโนสปอนครับ มีซิลวี่สตาเทียครับ มิจิโยลาเต้ มีเปียครับฮาเดส ก็เคลียร์เลนเดินเป็นปกติ แต่ว่าตรงนี้เข้าไปเวทบูบัฟครับ เควินต้องเดินมาช่วยเช็คแต่ว่าตอนนี้ครับ ฝั่งของซูก้าก็เริ่มที่ red buff ฮะคีร่าเองก็ชัดเจนครับ เริ่มที่ blue buff นะ
Think you're going?
Laning phase คู่ล่างเนี่ย ค่อนข้างจะยอมรับได้เลยว่า ฝั่งของสลิมเนี่ย น่ากลัวกว่านะ เขา PTC ระยะไกลเข้ามาแล้วอู้กระโดดเข้ามาด้วย ตีไขไป โอ้โหพิจิโยพยายามจะยิงสวนแต่เฮ้ยกิงผิดหรือเปล่า ตายแล้วเนี่ย เอาตายแล้วเนี่ย เอาตายแล้วเนี่ย แล้วเอาละครับ ฟิกเข้ามายัดคูเปอร์ หลุดจากระยะป้อมมาได้พยายามมาตีสวนกลับมาวิจิโยแลกไปได้แต่ตัวเองน่าจะต้องแลกชีวิตเช่นกันครับ เป็น first blood ของฝั่งโนสปอนไปครับ เพราะว่าซิวี่ไปเดินนะ มันก็เลยทำให้ตัวของไวโอเลตต้องอยู่คนเดียวนะครับ ก็เป็นการ trade off ไปฮะ ประเด็นคือถ้าไปเดินเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะลำบากเอาครับ อันนี้รอซื้อครับบิจิโยรอซื้อ เอาครับ ซื้อนานไปแล้วนะ ซื้อนานไปแล้วนะ ยังไง จะกระโดดหรือเปล่าโดน stun ไปก่อนหนึ่งทีแล้วไม่ได้เลยกลายเป็นว่าต้องไถ creep เอาแทนครับ
Dragon and Slayer have appeared.
คือล่อซื้อนานไปครับ carry เลือดจะไม่พออู้ได้โดนไปครับ2ทีฮะจากมอเทคคัชเชอร์ครับ แล้วก็พอฟอร์สควบคู่กันไปเลยครับ แต่ว่าการ competitive จากโนสปอนนี้ค่อนข้างง่ายกว่า ตรงนี้เข้ามาพยายามดูจ่ายติเบตจากทางด้านกาลีมายิงไปครับโอ้โหซาเทียเข้าไปเล่นแนวหลังด้วยแล้วตรงนี้ตีมี่กด ultimate ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งแต่เกิดขึ้นมาคูเปอร์ก็ไม่รอดเช่นกันซีวิไถมา2คนแบบเน้นๆคีร่าเข้าไป burst ครับเก็บ kill ไปได้แล้วโอ้โห ไม่ตายด้วยดีครับประเด็นสำหรับทางด้านของโนสปอนนะ คือด้วยความที่มี buff มังกรเนี่ยนะครับจาก การที่จ่าย skill ครบแล้วมันติดช็อตเนี่ยมันเป็นโบนัส damage ที่ ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งโนสปอนเนี่ยพอ fight ใหญ่แล้วเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันน่ากลัวกว่านะจำนวนทีมจำนวนคนในการ fight ครับเพราะว่า ตัวของ BANOFFY เนี่ยจ่าย damage ออกเป็นชุดๆแล้วก็ ตัวของสลิมเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเก่งในการรีด DPS ต่อ1 target ก็คือการตี auto นั่นแหละดังนั้น การที่จะ fight ในลักษณะ 5-5 ตรงๆอ่ะมันเลยลำบากครับคือยอมรับว่าโอเคคุณบอกว่าคุณมีตัว poke หนักๆอย่างยูเอใช่ป่ะแต่ว่า มันไม่ได้ poke ได้แบบว่ารัวๆขนาดนั้นเหมือนแบบไม่มี cooldown skill ครับสุดท้ายมันก็ต้องรอวน cooldown ดีแล้วถ้าเกิดคุณ poke ไปหมดแล้วใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าตัวคุณมีแต่ auto มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นตรงนั้น ในจังหวะที่จ่ายไปหมดแล้วทุกชุดนะ มันเป็นจังหวะสวนจากโนสปอนที่แบบเข้าได้ง่ายนะครับ แล้วดูครับเข้าไปเวทในป่าอีกแล้วครับโอ้โหบีบให้ซูก้าต้องถอยไปแล้วเทนสับไปเลยครับไล่เควินบอกว่าโอ้โหเฝ้าไม่ให้ไม่ได้ครับเลนกลางก็จะเข้าด้วย แต่ต้องยอมรับว่า skill ของกาลีเนี่ยคือสามารถดัน wave ได้ค่อนข้างไวนะจากไอ้ skill บ่อของเขาเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะมาดักรอข้างหลังหรือเปล่าครับ ฮาเดสวางบ่อไล่ไปก่อนนะ กลายเป็นว่า1 kill ที่ได้มาจากช่วง early game เนี่ยก็คือไม่เกิดผลอะไรเลยฮะ แค่แบบ1ชีวิตที่เสียไปครับ ลาลาเบลก็เลยต้องมาโอ้ยแล้วนี้ซิลวี่พยายามจะมาลัดแล้วโหแล้วขโมยไปได้ด้วยไถ่อัลติมี่มามิจิโยรีบกิ้งเข้ามายิงใส่คูเปอร์ไปก่อนตรงนี้ซันไปแล้วสับไปเต็มๆเดียวครับ ultimate 2ตั้มมาครับฝั่งทางด้านของโนสปอนครับ ไล่ให้บาร์ฟี่ถอยแล้วโอ้โหดูดิฮะไปให้สุดครับไล่ไล่ไล่ยังจะอยู่จริงหรือเปล่า
The defense line has disappeared.
นี่ ฮะ
Send in the ballista.
นี่แหละความน่ากลัวของฝั่งโนสปอนครับ
Deadly precision!
เล่นหน้า5แบบนี้อันตรายเหลือเกิน มิจิโยะกับซิลวี่พยายามจะดันต่อครับแต่ขอดูข้างบนนิดนึงเกนชินยังดีกว่าจะเข้าไปย่ำกระหม่อมใส่สตาร์เทียครับ แต่หลุดออกไปได้ฮะ แม่แล้วตรงนี้คู่ล่างก็เลยเดินมาเข้ากลางแทนครับ
Rest in peace.
โอ้ จ่ายติไปด้วยนะเมื่อกี้ ซิลวี่เข้ามาดักรออยู่ใน blue buff ครับ
Fan blade.
โดนไป1ที2ทีครับ แล้วลาเต้มีเฟียครับมาเก็บ blue buff ไปได้ซิลวี่เข้าไปไถมา knock up ไป1ทีแล้วสับไปครับ โอ้ แล้วเดี๋ยวเจ้าของป่ามาทวงแล้วสลิมโยน stun มาครับไม่โดนนะ ตรงกลางเค wave ไปครับแต่ข้างบน wave เข้าแบบนี้แตกไหมฮะแตกดีครับรออะไรครับไวโอเลตนี่คือ Turret Destroyer ครับ กิ้งยิงกิ้งยิงคือแตกฮะแล้วตรงนี้กาฟิลแมวส้มโดนคีล่าเข้ามา burst ใส่ครับนี่ฮะลาเต้มีเปียรออยู่แล้วอดิเมจากฮาเดสครับบีบให้เควินต้องถอยไปแต่นี่ครับ ไทแองกูล่าเมสครับเข้าไป burst แนวหลังต่ออีกหนึ่งทีครับแล้วเก็บ kill เป็น double kill ไปด้วยหนูสปอนครับเดินเกมแบบอย่างดุเลยฮะ ป้อมกลางแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้ากับว่า outer turret tier 1นี่คือหายไปแล้วนะตรงนี้ stun จากสลิมมาไม่ไหวครับคูเปอร์พยายามจะเข้าไป engage เพื่อเบรกการดันบ้านแต่ว่าเขามีไวโอเลตครับ โนสปอนบอกว่าตีบ้านแตกแหกอย่างไว โย stun ไปก็เท่านั้นครับ มันเป็นการไล่ครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งครับด้วยความที่สลิมเป็นเจ้าแห่ง DPS ครับแต่ว่ามันต้องตีครับแปลว่า damage หลักๆคือต้องตีตีตีแล้วก็ตีครับ นั่นทำให้ตัวของสลิมนั้น แทบจะไม่มี skill ในการเคลียร์ creep เลย แล้วดูครับฝั่งโนสปอนบีบ turret ไปถึง tier 2เลนล่างครับถ้าว่าตอนนี้ outer turret เนี่ยไม่มีแล้วฮะเหลือแต่ inner turret แล้วก็คือตัว tier 3นั่นเอง BANOFFY จะ comeback ได้หรือไม่ครับอย่างที่บอกว่า key ของทีมเขาคือต้องเล่น จังหวะการ pick off นะ ต้องเล่น 2-2 ให้ได้ครับหาจุด 2-2 หรือ 3-3 ให้ได้ ว่าตอนนี้การเงิน 4,400 โกลสำหรับ 7 นาทีนี่ ไม่ใช่เรื่องขำๆเลยฮะ แล้วด้วยความที่โนสปอนได้มังกรมาก่อนด้วยครับ การ trade ของพวกเขาจะน่ากลัวมากขึ้นครับมาดูฝั่งBANOFFYครับพยายามเดินเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนะ เพราะว่าป่ามันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ป้อมก็หายหมดครับ อาจจะโดนดักได้อยู่ทุกพุ่มนะฮะ ตรงกลางครับพยายามจะบีบ ฝูงคลิปเข้ามาครับ แล้วอุ้ยคูเปอร์ เอาแล้วตรงนี้ลาเต้มีเปียครับล่อซื้อ บีบคูเปอร์ต้องถอยครับแล้วทางด้านกาลีก็จ่ายตีเบ็ดมาด้วยนะสำหรับทางด้านของฮาเดสครับ นี่ฮะ พอเป็น fight ใหญ่แล้วไม่มีทางที่BANOFFYจะรับมือได้ครับ มี frontline มีตัว poke แต่ว่า เหมือนเริ่มอยากเถียงครับเพื่อนบอกว่าไม่ไหวแล้วคูเปอร์เข้าไปตดใส่งัด stun ได้ไหมแต่ว่าเพื่อนบอกว่าตามไม่ทันครับ อุ้ยเควินครับพยายามที่จะ poke สุดริมแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
Slayer Evo ครับผม
Have spawned.
ลาเต้มิเปียก็น่าจะโซโล่ไปไม่ยากครับ ซาเทียนี่คือรอแคมป์เลยนะ ดูเดี๋ยวโซโล่สบายครับ
Slayer has been defeated.
Slayer เสร็จครับลงมาที่มังกรต่อครับ
Guardian Dragon.
โอ้โห
One right, no one can stop love. Don't run from me.
Holy Dragon has been defeated.
แล้วดูฮะ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
มาคุมไว้แบบนี้ครับจะออกยังไงฮะดูดิฮะ แล้วปล่อย Slayer ที่เลนบนด้วยครับ นี่คือเดินกันเป็นตี้ครับนึกว่าเกมเก็บเวล
Fan blade. Deadly precision!
ดูภาพสูงๆหน่อยดีกว่าครับจะได้เห็นว่าดันเข้า2เลนมันเหนื่อยแค่ไหนอะ แล้วเหมือนจะเป็น3เลนด้วยครับซานเทียพยายามจะเข้าไปตัด wave ข้างล่าง เพื่อให้ตัววันการ์ดดันเข้าฟรีๆด้วยครับเดี๋ยวมาก็เลยต้องไปเล่นข้างล่างครับตรงนี้ดูดิฮะฮาเดสครับยิง ultimate ไล่ไปและอย่าลืมว่ามี buff มังกรมาติดช็อตนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับเลนบนแตกแตกเสร็จก็เข้ากลางต่อกลายเป็น super creep ครับ น่าจะเป็น last dance หรือเปล่าครับซิลวี่เข้าไปเปิดแบบนี้พยายามจะหาจังหวะไถมาได้1คนคือตีมี่คูเปอร์ตดมาชูชีวิตขึ้นมาใหม่ได้ก็จริงได้เทรนแรกไปครับแต่ว่ามิจิโยครับโอ้ไม่ตายครับโดนล้วงแบบนี้เก็บทีดีกว่าย่ำกระหม่อมไปครับแล้วกาฟิลครับเก็บสตาร์เทียไปฮะ เอาครับ เสียสละ3 turret ครับเพื่อ2 kill ฮะ ไอ้3 kill สิ แต่ครับต้องมาดูว่า เขาจะกลับมาหรือไม่ครับเพราะว่า จาก fight เมื่อกี้ก็ถือว่า shutdown แล้วก็ได้ตังค์กลับมาเยอะมากครับ ตังค์ที่ห่างไปตอนนี้ก็เลยกลับมาเหลืออยู่ประมาณ 2,000 แล้วครับ แต่เป็น 2,000 ที่ ถ้าไม่โดนโถมไปเมื่อกี้อีกก็คือน่าจะไหวครับสำหรับ BANOFFY นะ เพราะว่าตอนนี้ carry ของสลิมอ่ะก็น่าจะมีของพอสมควรละ 7.9 7.9K ครับ แต่มันจะเริ่มเหนื่อยหน่อยครับเพราะว่า Big Wave ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะ auto ดันครับ ไม่ว่าเลนไหนก็ auto ดันดังนั้นสิ่งที่โนสปอนต้องทำก็คือ การเก็บ Slayer ตัวถัดไปนี้ครับตัวที่2ในช่วงของกลางเกม เอา Slayer ตัวที่2ช่วงกลางเกมมาดันอีกหนึ่งทีครับ เควินได้ของใหญ่มาแล้วด้วยครับ ฝั่งโนสปอนครับก็เข้า Slayer นะ ตาม timing ครับ
Slicer.
Slayer เสร็จผมว่าเดี๋ยวก็ลงไป
Dark Slayer has been defeated.
มังกร จังหวะการปล่อย Slayer ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินครับ ผมว่า
The enemy Dark Slayer has been summoned.
และตัดสินใจปล่อยกลางครับ คือบีบเคลียร์เข้าเลยฮะ ดัน3เลนมาครับ โอ้แล้วแทบไม่ได้เคลียร์อะไรออกไปเลยฮะ stun ไปโดนเทนไปก่อนหนึ่งทีซาเทียพยายามจะเข้าไปข้างหลังครับตรงนี้อ้าวแล้วเข้าไปล้วงสวยมากแต่คูเปอร์กดตดมาแล้วเกิดใหม่อยู่คนเดียว ไม่คุ้มเลยหรือเปล่าตัวเองหายไปพิชโยพยายามจะกิ้งเข้าไปยิงเอาครับปิดไป1 kill ครับเสียคูเปอร์ไปแล้ว แล้วป้อมเน็กซัสครับเหลือประมาณ2ใน3เหลือครึ่งหนึ่งแล้วซิวี่บอกไม่ตีคนครับงัดมาก่อนไถออกมาได้เก็บระเบลไปแล้วเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าทางด้านของโนสปอนบอกว่าไม่ kill แล้วครับเอาบ้านเลยแล้วกันนะปิดเกมไปครับ ไม่ fight เลยฮะไม่รอแล้วครับใครอยาก fight fight เลยฮะ และกลายเป็นว่าโนสปอนครับชนะ BANOFFY ไปครับ ในเกมที่2นี้ครับก็ ด้วยความที่ draft comp มา จบที่ comp ปะทะเลยครับ คือไม่รอโดน poke ไม่รอทั้งสิ้นครับใส่สุดเลยนะฮะเดินเกมไวด้วยนะสำหรับฝั่งโนสปอน มันเลยทำให้การที่early game เนี่ยซิลวี่ไปเดิน roam อ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีมากๆทำให้ตัวของคูเปอร์เกนชินยังดีกว่าเนี่ยคือ under farm ครับแล้วก็รวมถึงเลนกลางอย่างเควินนะครับเควินก็ไม่ได้ฟาร์มเหมือนกันนะโดนกดดันเรื่อยๆด้วย แล้วพอมาโดนกดดันเรื่อยมันก็เลยโดนบีบเรื่องของ map pressure แล้วก็เรื่องของ objective อย่างตัว Dark Slayer กับทางด้านของมังกร แล้วพอเข้าจังหวะ team fight อย่างที่เราดูกันใน draft comp ครับฝั่งของ BANOFFY อ่ะ draft comp มาเป็น comp poke ดังนั้นการจะ poke ได้คุณต้องมีกำแพงเนื้อคือยืนชนให้ได้ poke ให้ได้ตีครับแต่ว่าพอมันเป็นโดน comp โถมจากโนสปอนเนี่ยคือเข้าก็คือเข้าเลยครับ แล้วมันโดนไล่แบบไล่แบบไล่สุดใจทุก ulti เพื่อไล่แล้วแบบ ไม่สามารถเถียงได้ครับก็เลยเป็น big snowball นะครับที่โนสปอนคือ ปั้นมาแล้วก็โถมทับไปครับตรงนี้จบไปครับเกมที่2ครับตรงนี้